สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าค่ะ กิจการสามารถจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าได้ โดยใช้วิธีร้อยละของยอดขาย โดยวิธีนี้กำหนดให้บางรายการในงบแสดงฐานะการเงิน ที่จัดว่าเป็นกิจกรรมดำเนินงาน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนต่อรายได้จากการขาย และถือว่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดณปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ หากกิจการมีระดับเงินสดที่เหมาะสม เพียงพอใช้ในการดำเนินงาน และไม่มากเกินความต้องการใช้ จึงจะเป็นการเหมาะสมที่กิจการจะกำหนดให้ความต้องการเงินสดเพิ่มขึ้น ในอัตราเดียวกันกับการเพิ่มขึ้นของรายได้จากการขาย แต่ถ้าหากพิจารณาแล้วพบว่าไม่ควรเป็นไปตามนั้น ก็ต้องก็ต้องทำการปรับค่าให้ถูกต้อง โดยขั้นตอนในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้า ขั้นตอนที่หนึ่ง จะต้องทำการพิจารณาว่ารายการใดในงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้า เป็นกิจกรรมดำเนินงาน ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงเป็นตามซึ่งจะเปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนโดยตรงต่อรายได้จากการขาย จากนั้นขั้นตอนที่สอง จะมาคำนวณหาค่าใหม่ จากรายการที่ได้ทำการพิจารณาแล้วในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเอง โดยสำหรับทุกรายการในงบแสดงฐานะการเงิน ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนต่อรายได้จากการขาย ซึ่งในการคำนวณหาค่าใหม่ จะนำรายการที่ได้จากในขั้นตอนที่หนึ่ง มาคูณด้วยตัวขยายรายได้จากการขาย โดยตัวขยายรายได้จากการขายคำนวณได้จากยอดขายพยากรณ์รายได้จากการขายหรือ เอส หนึ่ง หารด้วยรายได้จากการขายของปีก่อนหรือ เอส ศูนย์ หรือตัวขยายรายได้จากการขาย เอส เอ็ม เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยเปอร์เซ็นต์ growth rate จากนั้นในขั้นตอนที่สาม จะมาคำนวณหากำไรสะสมในปีถัดไป ขั้นตอนที่สี่ จะมาทำการสร้างงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าสำหรับปีถัดไป ซึ่งในกรณีในกรณีนี้จะยกตัวอย่างเป็นของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ถัดมาค่ะนะคะ มาดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะ ในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้านะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือจะต้องมาทำการพิจารณานะคะว่ารายการใดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนต่อรายได้จากการขาย ซึ่งนะคะจากข้อมูลตัวอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าบริษัทนนทรีใช้ที่ดินอาคารและอุปกรณ์เต็มกำลังการผลิตแล้วในปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นอกเหนือจากนั้นระดับของสินทรัพย์หมุนเวียนต่างๆ ก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว ดังนั้นในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้า ก็จะมาทำการพิจารณารายการในงบแสดงฐานะการเงินค่ะว่ามีรายการใดบ้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามรายได้จากการขาย ซึ่งนะคะก็จะมีในส่วนของที่เป็นกิจกรรมดำเนินงาน โดยในส่วนของกิจกรรมดำเนินงานก็จะมาจากสองส่วนคือ สินทรัพย์หมุนเวียนและหนี้สินหมุนเวียน เพราะนั้นก็จะมาพิจารณาค่ะ ก็จะพบว่ามีในส่วนของบัญชีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด บัญชีลูกหนี้การค้า บัญชีสินค้าคงเหลือที่จัดเป็นกิจกรรมดำเนินงาน ในส่วนของบัญชีเงินลงทุนชั่วคราวจัดอยู่ในกิจกรรมลงทุนนะคะ เพราะนั้นก็คือจะไม่ได้ถูกนำมาคำนวณหาค่าใหม่ ถัดมาค่ะนะคะ เนื่องจากว่าในตัวอย่างนี้มีการกำหนดให้ที่ดินอาคารและอุปกรณ์กิจการมีการใช้เต็มกำลังการผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกิจการมีการใช้เต็มกำลังการผลิตแล้ว ถ้าต้องการจะเพิ่มยอดขายกิจการก็ต้องมีการไปลงทุนในสินทรัพย์รายการพวกนี้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสัดส่วนต่อรายได้จากการขายนะคะ ดังนั้นเราก็จะนำในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ยอดสุทธิไปใช้ในการคำนวณหาค่าใหม่ ถัดมาค่ะ ในส่วนที่เป็นหนี้สินหมุนเวียนค่ะ ก็จะมาพิจารณารายการที่เป็นกิจกรรมดำเนินงาน ก็จะพบว่ามีในส่วนของเจ้าหนี้การค้า และค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่เป็นกิจกรรมดำเนินงาน ในส่วนที่เป็นตั๋วเงินจ่ายและหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีนะคะ สองรายการนี้ จัดเป็นในส่วนของกิจกรรมจัดหาเงิน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไปนำไปคำนวณหาค่าใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปค่ะก็จะพบว่านะคะในส่วนของรายการนะคะที่จะต้องนำไปคำนวณหาค่าใหม่ในขั้นตอนที่สองก็คือจะประกอบไปด้วยบัญชีเงินสด และรายการเทียบเท่า บัญชีลูกหนี้การค้า บัญชีสินค้าคงเหลือ ที่อาคารและอุปกรณ์สุทธินะคะ เจ้าหนี้การค้าและค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เพราะฉะนั้นค่ะนะคะเราก็จะมาคำนวณหาในขั้นตอนที่สองค่ะ ซึ่งในขั้นตอนที่สองก็คือเป็นการคำนวณหาค่านะคะใหม่ที่จะนำไปใช้ในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าในปี สองห้า เอ็กซ์ หก โดยการคำนวณหาค่าใหม่ก็คือให้นำตัวเลขจากในปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า มาคูณด้วยตัวขยายรายได้จากการขายหรือ เอส เอ็ม ซึ่งคำนวณได้จากยอดพยากรณ์รายได้จากการขาย เอส หนึ่ง หารด้วยรายได้จากการขายของปีก่อน เอส ศูนย์ นะคะ หรือก็คือ หนึ่ง บวกเปอร์เซ็นต์ growth rate ซึ่งรายได้พยากรณ์นะคะของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะ คือเท่ากับ สิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นหกพัน หารด้วยรายได้จากการขายของปีก่อนค่ะ คือ สิบสองล้านหกแสน เพราะฉะนั้นจะได้ตัวเลข เอส เอ็ม ออกมาค่ะ คือเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่ารายได้จากการขายนะคะ จะมีการเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากรายได้จากการขายของปีก่อนหรือปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ จากปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ จากนั้นค่ะนะคะ เราก็จะมาคำนวณหาค่าใหม่ค่ะ จากรายการที่ได้มีการพิจารณาไว้แล้วในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนค่ะ ก็คือเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวเลขนะคะ ที่อยู่ใน ที่อยู่ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินนะคะของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นะคะ อ่าก็จะมีในส่วนของบัญชีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะ คือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ เราจะคำนวณหาค่าใหม่ก็คือให้นำ เอส เอ็ม นะคะมาคูณ ซึ่ง เอส เอ็ม ก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นในส่วนของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ลูกหนี้การค้า สินค้าคงเหลือนะคะ ก็จะนำตัวเลขนะคะในงบของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นะคะ ไปคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์หก ค่ะนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขที่เป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน ก็จะคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก นะคะ แล้วก็ในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนค่ะ คือเจ้าหนี้การค้าและค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่เป็นกิจกรรมดำเนินงานนะคะ ก็จะถูกคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก คือ เอส เอ็ม เช่นเดียวกัน นะคะ เพราะนั้นพอคำนวณออกมาค่ะนะคะ ก็จะได้ในส่วนของค่าใหม่ค่ะของบัญชีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะนะคะ เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นสองพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่ากับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกหนี้การค้าค่ะ คำนวณค่าใหม่ออกมา หนึ่งล้านสองหมื่น คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก ค่ะ เท่ากับ หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สินค้าคงเหลือค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพันหกร้อย คูณ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ที่เป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก เท่ากับ สองล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนี้สินหมุนเวียน เจ้าหนี้การค้านะคะ สี่แสนหกหมื่นสองพัน คูณด้วย เอส เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์หก เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น คูณด้วย เอส เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์หก เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะต้องไปคำนวณหาค่าที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าค่าที่คำนวณออกมาตัวนี้เป็นตัวเลขที่เป็นยอดสุทธินะคะ แต่เวลาที่ไปจัดทำงบแสดงฐานะการเงินนะคะ จะประกอบไปด้วยในส่วนของค่าเสื่อมราคาสะสม และที่ดินอาคารและอุปกรณ์ที่เป็นราคาทุน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะคำนวณหาในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์โดยวิธีการคำนวณหาย้อนกลับ ก็คือให้นำยอดสุทธินะคะ ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ไปบวกด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ก็จะได้ออกมาเป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ เราจะต้องมาคำนวณหาในส่วนของค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ออกมาก่อนนะคะ ซึ่งค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก คำนวณมาได้จากนำในส่วนของตัวค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า บวกด้วยค่าเสื่อมราคาประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หก ซึ่งนะคะค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า ก็ดูได้จากงบแสดงฐานะการเงินนะคะ โดยค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า ค่ะ เท่ากับ สองล้านเก้าแสนสี่พัน บวกด้วยค่าเสื่อมราคาของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ ในงบกำไรขาดทุนล่วงหน้าที่ได้มีการจัดทำเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งนะคะในกรณีนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ค่าเสื่อมราคาของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะนะคะ เท่ากับ ห้าแสน นะคะ ห้าแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ดังนั้นค่ะก็จะได้เป็นค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะ ออกมาเท่ากับ สามล้านสี่แสนสามหมื่น ขออภัยค่ะ สามล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาท นะคะ ดังนั้นค่ะนะคะ เราก็จะมาคำนวณหาที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ตัวเลขของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ซึ่งตัวเลขของที่อาคารและอุปกรณ์ในปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ คำนวณมาจากนำในส่วนของ ค่าเสื่อมราคาสะสม ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ บวกกับ <coughs> ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์สุทธิ ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ที่คำนวณไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ค่าเสื่อมราคาสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ก็คือเท่ากับ สามล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บวกกับนะคะ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะ ก็จะมาจากตัวเลขตรงนี้นะคะ ที่คำนวณไว้แล้วคือ สองล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดังนั้นค่ะ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ที่จะเอาไปใช้ในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ หกล้านสี่แสนสองพัน บาทนะคะ จากนั้นค่ะนะคะ ก็จะมาคำนวณในขั้นตอนที่สามค่ะ คือเป็นการคำนวณหากำไรสะสมนะคะ โดยการคำนวณหากำไรสะสมนะคะ จะคำนวณได้จาก <coughs> นำในส่วนของนะคะ นำในส่วนของกำไรสะสม ของปีก่อนนะคะ กำไรสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ จะมาจากกำไรสะสม ของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า บวกกับ กำไรประจำปี ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ แล้วก็ลบด้วยเงินปันผลจ่าย ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ดังนั้นค่ะนะคะ เราก็ไปดูในงบกำไรค่ะนะคะ ว่าในงบแสดงฐานะการเงินค่ะว่ามีกำไรสะสมนะคะในปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า เนี่ยนะคะ อยู่จำนวนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนะคะกำไรสะสมในปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นะคะ จากงบแสดงฐานะการเงินจะพบว่ามีอยู่จำนวน สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ จากนั้นค่ะก็นำไปบวกด้วยนะคะกำไรนะคะกำไรสุทธิประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะนะคะ ซึ่งกำไรประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หก ก็ดูได้จากในส่วนของตัวงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จล่วงหน้านะคะ ก็จะมีอยู่จำนวนเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน สามหมื่นสองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ นี่คือกำไรของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ จากนั้นก็ลบด้วยนะคะ เงินปันผลจ่ายของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ค่ะ ซึ่งนะคะในส่วนของเงินปันผลจ่ายของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ ส่วนที่เป็นเงินปันผลของหุ้นสามัญนะคะ จะจ่ายในอัตราหุ้นละ สิบจุดสองศูนย์ นะคะ ซึ่งมีอยู่จำนวน ห้าหมื่น หุ้น เพราะนั้นก็ ห้าหมื่น หุ้นนะคะ คูณด้วย สิบจุดสองศูนย์ บาทนะคะ แล้วก็ลบด้วยเงินปันผลจ่ายที่เป็นของหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ ซึ่งเงินปันผลจ่ายของหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือเท่ากับ หกหมื่น บาท นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้กำไรสะสมของปี สองห้า เอ็กซ์ หก ออกมาค่ะ คือเท่ากับ สองล้านหกแสนแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ สี่ ค่ะนะคะ ก็จะมา สร้างงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าสำหรับปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการสร้างงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้านะคะ ก็จะนำโครงของงบปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นะคะ มาวางไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะไปเติมตัวเลขค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้านะคะ อันนี้ของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ เราก็จะนำในส่วนของนะคะ รายการตัวเลขของรายการที่ได้มีการคำนวณใหม่จากที่มีการเปลี่ยนแปลงตามรายได้จากการขายนะคะ มาใส่ ส่วนรายการไหนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือให้ใช้ตัวเลขเดิมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า นะคะ เพราะในส่วนของตัวแรกเลยค่ะ คือเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ ตัวนี้เราได้มีการคำนวณหาค่าใหม่ออกมา ซึ่งเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดค่าใหม่ก็คือเท่ากับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ในส่วนของที่เป็นเงินลงทุนชั่วคราวนะคะ ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในกิจกรรมดำเนินงาน เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็คือใช้ตัวเลขเดิมเลยค่ะ คือ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย นะคะ ถัดมาค่ะ บัญชีลูกหนี้การค้านะคะ ตัวนี้ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลง ก็ไปดูค่าที่คำนวณไว้ใหม่ค่ะนะคะ ลูกหนี้การค้าคือ หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สินค้าคงเหลือนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่คำนวณใหม่ค่ะ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ โอเค ก็จะได้ลูกหนี้การค้าแล้วก็สินค้าคงเหลือออกมานะคะ จากนั้นก็มารวมค่ะ รวมยอดสินทรัพย์หมุนเวียนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นรวมยอดสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ทั้งหมด สี่ รายการออกมา ก็จะได้ตัวเลขของสินทรัพย์หมุนเวียนรวมค่ะ เท่ากับ สามล้านหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ในส่วนของตัวที่เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนค่ะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยที่ดินอาคารและอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งเราได้คำนวณไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ จากตรงนี้นะคะ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ คำนวณมาแล้วมีตัวเลขเท่ากับ หกล้านสี่แสนสองพัน นะคะ เพราะฉะนั้นก็นำไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินของปี สองห้าเอกหก ค่ะ หกล้านสี่แสนสองพัน นะคะ หักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมค่ะ ก็ไปดูตัวเลขเดิมที่เคยคำนวณเอาไว้ค่ะ ค่าเสื่อมราคาสะสมคือ สามล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธินะคะ ก็จะตัวเลขเท่ากันกับที่คำนวณไว้นะคะ ค่าใหม่ที่คำนวณไว้นั่นเองคือ สองล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ จากนั้นค่ะเราก็มารวมยอดสินทรัพย์ค่ะนะคะ สินทรัพย์ทั้งสิ้นนะคะ ก็จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์ค่ะ ออกมาเท่ากับนะคะ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบหก ค่ะ ถัดมาค่ะนะคะ มาดูในส่วนที่เป็นหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะนะคะ หนี้สินหมุนเวียนค่ะ รายการแรกเลยคือบัญชีเจ้าหนี้การค้าค่ะ ก็ไปนำค่าที่คำนวณใหม่เอามาใส่ค่ะนะคะ ซึ่งนะคะเจ้าหนี้การค้าคำนวณตัวเลขใหม่ได้เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ตัวเงินจ่ายนะคะ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นใช้ตัวเลขเดิมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า ค่ะ ตัวเงินจ่ายเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน หนึ่ง ปีนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช้ตัวเลขเดิมของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า คือ หกหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ ตัวนี้มีการคำนวณตัวเลขใหม่เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตามรายได้จากการขายคือนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ รวมยอดหนี้สินหมุนเวียนออกมา ได้ตัวเลขเท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ จากนั้นในส่วนที่เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หนี้สินไม่หมุนเวียน ก็ไปดูที่งบของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า ค่ะ คือเท่ากับ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ นำมาเติมลงได้เลย สามแสนหกหมื่น บาท เพราะฉะนั้นก็รวมหนี้สินค่ะ รวมหนี้สินนะคะ หมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนออกมา ได้เท่ากับ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ส่วนของผู้ถือหุ้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ไปดูจากตัวเลขของปี สองห้า เอ็กซ์ ห้า ได้เลยค่ะ หุ้นบุริมสิทธิ์ หกแสน หุ้นสามัญ หกแสน ส่วนเกินทุน หนึ่งล้านสองแสน หุ้นบุริมสิทธิ์ หกแสน หุ้นสามัญ หกแสน ส่วนเกินทุน หนึ่งล้านสองแสน กำไรสะสมค่ะ ใช้ตัวเลขค่าใหม่ที่คำนวณได้นะคะ ย้อนกลับไปดูค่ะ กำไรสะสมในขั้นตอนที่สามนะคะ คำนวณออกมาได้เท่ากับ สองล้านหกแสนแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ก็นำมาเติมในงบค่ะนะคะ ดังนั้นค่ะก็รวมส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ รวมส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ หุ้นบุริมสิทธิ์บวกหุ้นสามัญบวกส่วนเกินทุนบวกกำไรสะสมค่ะ เป็นรวมส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เท่ากับ ห้าล้าน แปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ แล้วก็รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งสิ้นค่ะ ก็จะได้ยอดรวมออกมานะคะ หนี้สิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ บวกส่วนของผู้ถือหุ้น ห้าล้านแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นยอดรวมเท่ากับ หกล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปด บาท นะคะ จะสังเกตเห็นว่า สังเกตเห็นว่ายอดรวมสินทรัพย์กับยอดรวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ สาเหตุที่ไม่เท่ากันตัวนี้ก็คือมาจากนะคะ กิจการเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของความต้องการของเงินทุนเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ <coughs> ในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้านะคะ จะช่วยทำให้ทราบถึงความต้องการของเงินทุนเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราลองมาคำนวณหาในส่วนของความต้องการเงินทุนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งความต้องการเงินทุนเพิ่มเติม ความต้องการเงินทุนเพิ่มเติม สามารถคำนวณนะคะ ได้จากนำสินทรัพย์รวม ลบด้วยหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งนะคะสินทรัพย์รวมก็คือดูจากงบค่ะ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบหก ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบหก นะคะ ลบด้วยหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ หกล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปด บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขนะคะ ติดลบเท่ากับ สองแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ จากงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้าของปี สองห้า เอ็กซ์ หก นะคะ ที่จัดทำขึ้นตัวนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นว่านะคะ การที่รายได้จากการขายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้ความต้องการใช้เงินทุนเพิ่มเติมของกิจการติดลบ นั่นก็คือหมายความว่ากิจการนะคะ ไม่มีความต้องการเงินทุนเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันนะคะ กิจการยังมีเงินเหลือใช้อยู่จำนวน สองแสนห หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ซึ่งกิจการอาจจะนำไปใช้ในการชำระหนี้นะคะ เพื่อลดยอดหนี้ลงก็ได้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะนะคะ หากมีความต้องการเงินทุนนะคะ เพิ่มเติม หากคำนวณออกมาแล้วนะคะ ความต้องการเงินทุนเป็นบวก นั่นหมายความว่ากิจการจะมีความต้องการเงินทุนเพิ่มเติม มาใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งกิจการก็อาจจะมีการไปจัดหานะคะ จากการก่อหนี้ระยะสั้นผ่านตั๋วเงินจ่าย หรือการจัดหาเงินทุนจากแหล่งเงินทุนระยะยาว ผ่านการกู้ยืมระยะยาวนะคะ การออกจำหน่ายหุ้นบุริมสิทธิ์ การออกจำหน่ายหุ้นสามัญก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินล่วงหน้านะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ทราบถึงความต้องการเงินทุนเพิ่มเติมด้วยค่ะ